สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตาไหมพาลุย ตาไหมสิพาไปเบิ่งบักกะโด้ ที่ตาไหมปลูกไว้อีหว่างปีกายที่ตาไหมมา ปีที่แล้วที่ตาไหมมาเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลใหม่ๆ เบิ่งบักกะโด้น้อย แล้วตาไหมสิพาไปเบิ่งบักโก บักโก ที่แรกตาไหมบักโกนี่ตาไหมก็บ่เข้าใจดอก บักโกคือบักพลับ ลูกพลับบ้านเฮานั่นล่ะ นายจ้างเพิ่นสิตัดทิ้ง ตาไหมรู้สึกเสียดาย ตาไหมสิเบิ่งก่อนว่าบักโก มีบักโกหวานกับบักโกฝาด บักโกหวาน บักโกหวานน่ะมันพอเก็บกินยัง ตาไหมเก็บมากินบ้าน มากินอยู่ที่พัก เดี๋ยวก่อนเนี่ยเฮาต้องไปเบิ่งบักกะโด้ที่เฮาปลูกไว้หว่างปีกายว่ามันสิใหญ่ขนาดใด สิงามขนาดใดเนาะ เพราะว่าอีกจักหน่อยตาไหมก็สิได้เข้ามาสวนบักกะโด้นี้แล้วนะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่เข้าเบิ่งครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่นะครับ สวนบักกะโด้ สวนบักกะโด้ตาไหม ปลูกปีกายนี่ น้ำถึงปุ๋ยถึง ทุกสิ่งทุกอย่างดีครับ นี่เป็นบักเมลอน เห็นบ่ครับ เมลอนเขาก็ปลูกนี่ มันเมลอนแต่ว่าเก็บไปแล้ว ไว้ถ่ายไว้ให้เบิ่ง ปลูกก็ปลูกคือบักแตงจริง บักแตงโมบ้านเฮาล่ะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง แต่เขาก็ได้ขายได้เงิน แบบอลังการงานสร้างอะ <laughs> ตอนนี้ก็เอารถมาฉีดยาทิ้งละ ฉีดยาทิ้งให้มันเหี่ยว แต่มื้อนี้จุดสำคัญของเฮาคือ นี่ พระเอกของเฮาคือบักกะโด้ ปลูกมาปีกายครับ คนบ้านนี้เขาก็แล่นนั่นแหละครับ อู้ เห็นบ่ กำลังแล่นมา เหมือนออกกำลังกาย เบิ่งนะครับเด้อ บักกะโด้พ่อใหญ่โมเช ของทีมงานบ่าวแกะ ตาไหมก็ได้เข้ามาซอย ตาไหมก็ได้เข้ามาซอยงาน ครับ บักกะโด้ปีกว่าๆ ปล่อยน้ำหยดติ้ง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 อยู่ครับ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ น้ำหยดครับ นี่แหละครับ ครับ เอาบักกะโด้เขา ครับ ปลูกเป็นคู่สินะครับ บักกะโด ปลูกเสมอพื้นราบบ่ได้เด้ ตาย น้ำท่วม นี่ต้นใหญ่ ต้นนี้ตาไหมมาเก็บรอบหนึ่งแล้ว 3 ปีครับ บักกะโด 3 ปี เก็บขาย ครับ เบิ่งเอาครับ พู้นน่ะ สุดลูกหูลูกตาพู้นนะครับ ถ้าปลูกเป็น ปุ๋ยถึงยาถึง มันก็สิจั่งซี้แหละครับ งาม สำหรับยอดนี้นะครับ ตาไหมเอาไปกินกับปลาแดกบองกับน้ำพริกป่นบ้านเฮา กับตำบักหุ่ง แซ่บ แขกงงครับ แขกงง ตาไหมเอาไปกินแขกงงเลย ขนาดหน่วยมันกินได้ ยอดมันก็ต้องกินได้ ตาไหมเอาไปกินแล้ว เบิ่งเอาครับ บักกะโด นี่ต้นใหญ่แล้ว นี่ต้นใหญ่แล้ว นี่ต้นใหญ่แล้วนี่ ครับ เห็นบ่ครับ มันหน่วยพู้นหน่วย หน่วย แต่บ่ทันแก่ดอก <laughs> นี่ มันมีชื่อ แต่ว่าชื่อมันกับบ้านเฮาบ่คือกันดอก มีบักหัด สงสัยบักนี้เป็นสายพันธุ์บักหัด บักหัด แล้วก็บักอิหยังน้อ มีสองสามชื่อ มีบีเอ็ม มีบักหัด มีบีเอ็ม บักหัด อีกอันหนึ่งชื่อหยังบุ ยายเพิ่นที่เอาเสื้อผ้ามาให้นั่น เพิ่นมักกินสายพันธุ์นั่น นี่ครับ เบิ่งครับ บักกะโดปีเขาปีกว่าๆ สิ 2 ปีนี่ครับ เบิ่งนะครับ งามบ่ งามบ่พี่น้อง ระบบน้ำหยดนี่นะครับ เปิดเป็นเวลาครับ ตาน้ำสองทาง อันนี้เป็นยาเย็น ยาเย็น ยาเย็นก็คือ ก็จะเป็นสีพลาสติกบ้านเฮาล่ะ ยาเย็น เนี่ยครับ ตาไหมก็มาถ่ายจั่งซี้แหละครับ ไว้สำหรับให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง เผื่อบางคนสิมีวิธีการ เอาไปเฮ็ด เอาไปปลูก เอาไปดัดแปลง จากเฮาหดน้ำ เฮามาเฮ็ดน้ำหยดนี่ ประหยัดครับ ประหยัด ประหยัด ประหยัดหลาย นี่สำหรับโซนบักกะโด ไปข้างหน้าพุ้นสิเป็นโซนลูกพลับ โซนลูกพลับ แล้วก็สวนฝั่งทางพุ้นสิเป็นทับทิม แต่ตาไหมสิได้เข้าทับทิมก่อน ไปเก็บทับทิม ตาไหมบ่ได้เก็บเองหรอกครับ บ่แม่นว่าไปเก็บทับทิม ตาไหมบ่ได้เก็บเอง แต่ว่าก็จ้างแขกเก็บ เฮาก็ไปเบิ่งว่าเขาเก็บให้เต็มบล็อกเต็มหยังบ่ ถ้าบ่เต็มเฮาก็ถืกพ่อใหญ่โมเชด่าคือเก่าล่ะ ครับ มื้อนี้ก็ บ่แม่นมื้อนี้ ปีนี้บักกะโด้ก็บ่ดกปานใด บักพลับก็บ่ดกปานใด เพราะว่าปีที่แล้ว ปีบางหันที่พวกตาไหมเก็บมันดกคักโพด นี่ครับระบบน้ำ เขาติดสัญญาณไว้นี่ ด็อกเตอร์ติดสัญญาณไว้ครับ มีไทเมอร์ มีตัวกรองของคุณ แต่ทีมงานบ่าวแกกับพุ้นละครับ ฉีดยาจะฟังพุ้นละ มื้อนี้วันหยุดตาไหม ตาไหมก็เลยหาเลาะแหน่จักหน่อย นะ ตาไหมสิพาไปเบิ่งบักโก ไปเก็บบักโกหวานกินเนาะ นี่แหละครับ ฤดูกาลเห็ดออก ตาไหมก็ลืมบอก ตาไหมก็มาเก็บเห็ดนี่แหละครับ ไปแกง ในป่าบักกะโด้ ในป่าบักโก ข้างฮั้ว ฤดูกาลเก็บเห็ดมันจะเป็นเห็ดเฟือง เอิ้นเห็ดเฟือง เดี๋ยวฤดูกาลเก็บเห็ด เดี๋ยวตาไหมสิพาเก็บเห็ดอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ฝนให้ตก ทันได้หนาว อีกประมาณเดือน 2 เดือน 2 เดือน น่าจะฝนจะตก แล้วก็ปลายฝน ก็สิได้เก็บเห็ดกัน ตาไหมสิพาเก็บเห็ด มาแกง มานึ่ง แต่ว่าช่วงเห็ดออกเนี่ย ใบอีตู่ ใบอีตู่ อีตู่ลาวบ้านเฮาเนาะ แมงลักสิหายาก ครับ ตาไหมมาถึงแล้วครับ ป่าบักโก ครับ บ่ดกครับ บ่ดก ปีนี้บ่ดก บ่ดก หน่วยก็บ่งามปานใด ที่เขาสิเก็บเอา เขาก็สิเก็บเอาหน่วยจั่งซี้ จั่งซี้ หน่วยแบบนี้เด็ดทิ้งครับ หน่วยแบบนี้เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้ง บ่ได้มาตรฐาน เด็ดทิ้งหมด เด็ดทิ้ง สิใหญ่ส่ำใดก็ซ่าง เด็ดทิ้ง เดี๋ยวตาไหมสิได้มาค้ำง่าบักกะโด้อยู่ เอ้ย ง่าบักไอ้โกอยู่ บักกะโด้บ่ได้ค้ำดอก ขึ้นสั้นแล้วก็ตัดเลย เก็บแบบง่ายๆ ทีมงานตาไหม นี่ครับ บ่ดกครับ ปีนี้บ่ดก บ่ดก บ่ดก เห็นบ่ครับนะ ถ้าอันใดมันดก มันหนักหลาย มันก็หักทิ้งจั่งซี้ มันก็หัก มันเซาะ ตั้งปีกายนี่เต็มหมดเลยครับ น้ำมันนี่ เต็มหมด นี่น้ำมัน เต็มงากองงาจองหมด เห็นบ่ครับ ถ้าอันใดดกก็หูบลงซี้ล่ะครับ ถ้างาใดมันดกมันก็หูบลงติดดินจั่งซี้ล่ะ บ่ดก ปีนี้บ่ดก ถือว่า แต่ว่าป่านี่นายจ้างสิตัดทิ้งครับ สิบ่เก็บมั้ง หรือจั่งใดบ่รู้นะ เพราะว่าเห็นน้องๆ บอกว่าสิตัดทิ้ง สิปลูกบักกะโดแทน ป่านี่ เสียดายแทนครับ อยากให้เก็บขายก่อนยังตัดทิ้งนะ เพราะว่ามันเห็นเงินอยู่ นี่บักโก บักโกหวาน นี่บักโกหวาน นี่บักโกหวาน นี่ครับอันหวาน ในหวานนะครับ กำลังสิได้ที่ มึงแล้วบ่าวแม่นมาเก็บไปกินหมดแล้วล่ะ คนมาใหม่เพิ่นมัก เพิ่นถืกใจหลาย เดี๋ยวเอาไปซิมนะครับเนาะ หาเบิ่งหน่วยมันที่มันเป็นตากินแซ่บๆ ช่วงนี้มันบ่ทันแซ่บ พวกแขกมาเก็บกะ อันนี้ฝาด อันนี้ฝาด ต้นนี้ฝาด นี่หวาน นี่ครับ ต้นหวานอีกต้นหนึ่งครับ บ่ต้องบ่มนะครับ นี่ ทำไมภาวนาไว้จะฟ้าวตัดทิ้งเด้อว่าซั่นดอก มันทำไมสิเด็ดกิน ซิมก่อน ซิมมันก่อน โอ้ หักจ่อยห่างเลย ถุงส่งมับก่อน ใส่ถุงส่งก่อน นี่ครับ โอเคครับ แก่แล้ว หวานเจี๊ยบ แต่ว่าถ้าต้นหมู่จะบ่หวานเนี่ย กินได้บ่ได้ครับ ฝาด นี่ก็เรามาเก็บใส่ถุงกันนะครับ เก็บครับ เก็บ เก็บไปกิน นี่ครับ ไปกินกำลังเหลือง ไปกินครับ เฮาบ่ไปหาเขาดอกมื้อนี้ วันนี้เขาฉีดยาหญ้ามั้ง หรือจั่งใดบ่ เห็นเขามาดี ขี่รถเข้าขี่รถออกอยู่ เฮาก็มาลอยเอาบักโกทางนี้แหล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ ตาไหมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับเด้อ สำหรับให้กำลังใจแรงงานไทยในอิสราเอล สู้ต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับ